ก่อนอื่นเราต้อง ไปล้างไม้ล้างมือตรงนี้ก่อน ล้างไม้ล้างมือก่อนที่จะเข้าไปที่ศาลเจ้านะครับ เข้าไปดูในศาลเจ้ากัน วันนี้เราจะมาอธิษฐานไหว้เจ้ากัน เจ้าที่นี่จะ เขาเรียกอะไรให้คุณ ที่ใครขอแล้วก็ได้เรื่องของการศึกษาแล้วก็เรื่องของ สุขภาพนะครับก็คือไปไหว้พระเจ้าแล้วก็ไปขอเขียนอธิษฐานที่ตรงนี้ นะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นนักศึกษาของญี่ปุ่นที่ก่อนจะเข้ามหาลัยก็ต้องมาอธิษฐานคำขอที่นี่กันนะครับเมื่อกี้เราพาไปล้างมือแล้วตอนนี้เราก็ต้องเข้าไปไหว้เจ้ากันไป คำขออยู่ข้างหลังเต็มไปหมดรอบ นอกวัด แต่ป้ายน่ารักสวยจริง
가차없이 삭제한다.
นี่สาวๆสวยเยอะ ทั้งญี่ปุ่นและเกาหลี แหมไม่ได้มาดูวัดเลยดูหญิงอย่างเดียว ร้านอาหารแบบญี่ปุ่น แบบนั่งกับพื้นโต๊ะญี่ปุ่น แล้วฝั่งนี้ก็มีป้าย information ให้ดู
でしょうか。あれで見たらわかるんじゃない？
会長ないやろ、そんな。
いや、会長かもしれない。飛び梅だって会長。
อ่านไม่ออก วัดนี้เขาอะไรนะให้เรื่องของการศึกษาถ้าใครมาขอเรื่องการศึกษาก็จะสมหวัง แล้วก็ถ้าใครมาขอเรื่องสุขภาพ ก็จะสมหวัง รู้แล้วว่าสุขภาพสมหวังได้ยังไง ขึ้นเขาไปขอ เดินมาอีกไกล เดินมาครึ่งทางไม่รู้จะขึ้นถึงว่าสุขภาพคงแย่แน่ๆ ขึ้นมาได้ครึ่งทาง ว่าจะถามอีกไกลหรือเปล่าถึงยอด ก็คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง เฮ้ย ตาย ก็เขาเก่งภาษา ญี่ปุ่น เขาไม่เก่งภาษาอังกฤษเหมือนเราเลยเราก็ไม่เก่งไปดีกว่า ถึงแล้ว น่าเป็นศาลเจ้าท่านเจ้าพ่อ
เก่งรู้ได้ไงเป็นศาลเจ้า
ก็ไม่ใช่มันต้องวัดญี่ปุ่นไม่ใช่ศาลเจ้านะ
นี่คือศาลเจ้าแม่ลูกเป็นศาลเจ้าที่
ต้องไป
ทำpower support ทำให้เรามีพลังเพิ่มขึ้น
คงมีแต่เดินเป็นขนาดนี้ <laughs> ไกลมาก
แล้วผมเห็นเก่งเขายังขึ้นอีกข้างบน
สูงด้วย มีหลายช็อตด้วย
อย่าไปหน้านะครับข้างล่างจะมี
ก็อยากจะเขียนขอคำขอพระเจ้าแต่เขียนภาษาญี่ปุ่นไม่เป็น เจอจอบ เขาบอกว่าเทพเจ้าอยู่ข้างหลัง ข้างหน้าก็คือศาลก็เลยต้องปีนขึ้นมา